วัดโรงเรียนอุทัยธรรมานุวัตรวิทยา พร้อมที่จะแสดงแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยได้ไหมคะ
สูญสิ้นแล้ว พระแม่แก้ว ของ ไทย ท่านจากไปเพียงพระวรกาย ถ้ายังสถิต ในใจไทยไม่มีเสื่อมคลาย คำสอนไว้ยังแผ่ไกล ไพศาล ขอพรฟ้า ขอองค์เท วา พระมาตาได้อยู่คู่เคียง พ่อผู้มีพล เฝ้ามองลูกชาวไทยอยู่เบื้องบน จงสุขล้นอยู่บนทิพย์วิมาน กราบทูลลา สู่สวรรค์ คา ลัย
ถึงแม้วันนี้พระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย แต่สิ่งที่ทรงฝากไว้แก่แผ่นดินไทย คือโครงการพระราชดำริน้อยใหญ่ ที่ทรงทำเพื่อประชาชนตลอดพระชนชีพ สมพระเกียรติแห่งพระนาม ราชินีศรีแผ่นดิน ผู้ทรงทิ้งมรดกแห่งความรัก ความเมตตา และความห่วงใยให้คนไทย ตราบนานเท่านาน
องค์ราชินีศรีสยามน้ำพระทัยงดงามทั่วเขตข้ามน้ำระบือไกล แม่แห่งแผ่นดิน ทั่วถิ่นกันดารไกลไกล ป่าเขาและลำเนาไพร แม่ไปทั่วทุกแห่งหน องค์ราชินีศรีสมัยเหนื่อยยากลำบากเพียงใด เพื่อให้ชาวไทยสุขล้น ที่ใดทุกข์ร้อนแม่ช่วยดับทุกข์พ้นร้อนเทิดไว้ในใจทุกคนมิ่งมงคลชั่วนิรันดร์ ราชินี สิริกิติ์สถิตตรึงตรา หอกเหล่าไพร่ฟ้าถวายชีวาสักการะมัน โยกรวันทา น้ำตาเอ่อมาโดยพลันอิ่มใจอิ่มสุขเชิดชัน อภิวัน สถาน องค์ราชินีศรีแผ่นดิน ความดีไม่มีสูญสิ้น คู่บดินทร์ภูมิพลราชา ทรงเป็นมิ่งขวัญมิ่งหทัยให้ปวงประชา พระคุณแม่เลิศล้ำค่า ขอบูชา ด้วยความภักดี
เมืองอุทัยธานีณยอดเขาสแกกรัง
ยังมีต้นโพสีและต้นไทรงามคู่แผ่นดิน
สองพระองค์ทรงปลูกไว้เคียงคู่กันบนธรณี ส่องร่มเงาแผ่ทั่วฟ้าดินน้ำพระทัยไม่สิ้นจากแผ่นดินสยาม แม้สองพระองค์ท่านทรงเสด็จสู่สวรรคาลัย
ร่มเงาของต้นโพไซยังคุ้มครองภัยชาวอุทัยเรื่อยมา
มีเพียงแค่ใบกิ่งก้านแต่เป็นสัญญาแห่งพระเมตตา ซาบซึ้งใน พระกรุณามิ่งขวัญชาวประชา
เมืองอุทัย นิรันดร ราชินี สิริกิติ์สถิตตรึงตรา หกเหล่าใบไม้ ถวายชีวาสักการะมัน ยอกรวันทา น้ำตาเอ่อมาโดยพลัน อิ่มใจอิ่มสุขชาชาน อภิวัน สถาน องค์ราชินีสีแผ่นดิน ความดีไม่มีสูญสิ้น คู่บดินทร์ภูมิพลราชา ทรงเป็นมิ่งขวัญมิ่งหทัยให้ปวงประชา พระคุณแม่เลิศล้ำค่า ขอ บูชา ด้วยความภักดี
ราชินีสีแผ่นดินถ้อยคำยกย่องสูงสุดที่พสกนิกรไทยถวาย แด่สมเด็จพระราชินี พระองค์ทรงอุทิศพระวรกาย และพระราชหฤทัยเพื่อความผาสุกของประชาชน หนึ่งในพระราชกรณียกิจที่ทรงทุ่มเทพระกำลังอย่างสุดพระราชหฤทัยคือการฟื้นฟูศิลปะโขน ศิลปะการแสดงชั้นสูง อันเป็นมรดกล้ำค่าของชาติไทย ถ้าไม่มีใครดู ฉันจะดูเอง พระราชสวนีอันเป็นประกายแรกแห่งการชุบชีวิตศิลปะโขนขึ้นมาอีกครั้ง เพียงประโยคเดียว แต่สะท้อนพระเมตตา ความแน่วแน่ และพระวิริยะอันยิ่งใหญ่เกินพรรณนา โขนศิลปะมรดกแห่งแผ่นดิน จึงกลับมาผงาดอย่างสง่างาม และรุ่งเรืองอยู่คู่ชาติไทย ตราบจนปัจจุบัน
ทศกัณฐ์ราชันใหญ่ เกรียงไกรลา กลับต้องพายรักสีดา อาตุง นาง หนึ่งดวงจิต วังเชยชิด คิดนวลปราง แม้สิบเสียนสิบก่อนหวัง ใจดวง เดียว รักที่มัน ดังเพลิงพลานสารไทย ยอมชีพวายก็เพราะไม้ สีดาเลียว แต่นางน้องของใจรัก พระรามเดียว ยักษ์กุมพี มิอาจเกี่ยว รักเกิน ตน
เมื่อรักกันก็เชื่อ เมื่อ รักคืนก็ช้ำ แต่ไฉน ใจยังไม่จำว่ารักทำให้เจ็บ ทุกที ปวดเหมือนโดนยาสั่ง แต่ฉันยังไม่หนี สู้อดสู้ทน รักจนป่านนี้ เรื่องเจ็บหรือดี มี ทุกเวลา อยากมีรัก ใจเหมือนพระรามสู้ ติดตามหา นางสีดา ด้วยรักจริง ยิ่งชีวา พระรามงามหน้า พระรามงามใจ ที่ฉันจำช้ำมน เจ็บเพราะคนหน้าใส รูปสุดงามสมสังคมคลั่งไคล้ แต่น่าเสียดาย ใจ ทศกัณฐ์ โอ้นางสีดา ดังจันทราเหนือเวหา เหตุใดดวงใจเจ้าจึงไม่แลข้าเลยสักครา ข้ารักเจ้ายิ่งกว่าอำนาจใดในสามโลกา แต่เจ้ากลับมาหลบตาดุจข้าไร้ตัวตน ข้าถามไถ่ด้วยหัวใจที่สั่นไหว เหตุใดรักของข้าจึงไม่อาจก้าวสู่ใจเจ้าได้เลยสักคน หรือเป็นเพราะข้านั้นเกิดเป็นยักษ์ ต่ำต้อยปน จึงไม่อาจยืนเคียงข้างคนที่ข้ารัก สุดดวงใจ อยากมีรัก ใจเหมือนพระราม สู้ติดตาม หานางสีดา ด้วยรักจริง ยิ่งชีวา พระรามงามหน้า พระรามงามใจ ที่ช้ำใจ ช้ำมน เจ็บ เพราะคนหน้าใส รูปสุดงามสม สังคมคลั่งไคล้ แต่น่าเสียดาย ใจ ทศกัณฐ์ ศิลปะโขนมิใช่เพียงการร่ายรำ หากคือลมหายใจของแผ่นดิน ที่ทรง เด็จพระพันปีหลวง ทรงชุบชีวิตให้หวนกลับมางดงามดังเดิม
แม้พระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย แต่แสงพระเมตตายังส่องสว่าง อยู่ในหัวใจของประชาชนทุกดวง ทุกท่วงท่าร่ายรำทุกบทบาท และทุกลมหายใจภายใต้หัวโขนล้วนเป็นการเทิดพระเกียรติแด่พระองค์ ผู้ทรงฟื้นฟูศิลปะโขนให้กลับมาผงาดสง่างาม สมพระเกียรติอีกครั้ง
พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งเด็กวัด โรงเรียนอุทัยธรรมานุวัตรวิทยา ขอถวายความอาลัยด้วยดวงใจภักดี และตั้งใจรักษา สืบสานบทเพลงลูกทุ่ง ศิลปะการแสดงและศิลปะไทย พวกเรา